ดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกและปลอดภัยนะครับผมขอแนะนำร้าน Cookie Land Shop นะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ
สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาจัด tier list ในตำแหน่ง LB นะครับ หรือว่าการจัดอันดับนักเตะที่ดีที่สุดในตำแหน่งแบ็กซ้ายนั่นเองครับ ก็จะเป็นแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดในเกมนะ ก็จะมีประมาณ 50 ตัวที่ผมนำเข้ามานะครับ โอเคครับ ตัวแรกก็จะเป็นเตโอนะครับ ก็จะที่ผมเอามานำเข้ามาก็จะมีร่าง TS แล้วก็ร่างฮาโลวีน แล้วก็ร่างTY ใหญ่ แล้วก็จะเป็นยูโรนะครับ แล้วก็จะเป็น TY เล็กนะครับ ก็เตโอเนี่ย work rate จะมี2มี3 work rate นะครับ ก็จะเป็นเตโอ99 ที่เป็น work rate เกมรับกลางสูงมีความไวอยู่ 108 นะครับ แล้วก็จะเป็นฮาโลวีนเนี่ยจะเป็น work rate สูงๆนะครับ วิ่งขึ้นวิ่งลงสบาย ส่วนร่าง TS ตัวกิจเก่าก็จะเป็นสูงกลาง แล้วก็จะเป็น Ultimate เนี่ยจะเป็นสูงกลางนะครับ ส่วนเตโอตัว 104 ตัว TY เนี่ยก็จะเป็นสูงกลางนะครับเตโอที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็นตัวนี้ครับเนี่ยตัวนี้อยู่แล้วครับวิ่ง 122 พลังเกมรับประมาณ 105 เนี่ยครับก็พลังเกมรับของเตโอเนี่ยก็จะพอๆกับตัวร่าง 104 เลย จริงๆ 2 ร่างเนี่ยถ้าใครแบบไม่ไหวร่าง 105 ผมว่าเล่นร่างเนี่ยก็ top แล้วครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะเก่งแต่แค่การ์ดไม่ค่อยสวยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น Ultimate ก็คือใช้ยาวๆเลย แล้วก็ตัวกิจฮาโลวีนตัวเนี้ยคือก็เป็น top ลงมาอีกก็คือเล่นแบบใช้แบบยาวๆเหมือนกันนะครับ แล้วก็ร่าง 99 ตัวนี้ก็ใช้ยาวๆสำหรับคนงบน้อยนะครับ 99 98 นะครับ ถ้าใครไม่ไหว 99 อ่ะผมแนะนำเป็นตัวนี้แล้วกัน แต่แนะนำให้เป็น 99 เลยดีกว่า จะได้เล่นเล่นแบบยาวๆสำหรับคนงบน้อยนะครับ โดยเตโอเนี่ยคือวิ่งไวตัวใหญ่ แล้วก็เล่นเกมรับเหนียวแน่น ก็คือพลังงานเยอะวิ่งตามปีกได้แบบสบายๆนะครับ ก็เรื่องของความไวเนี่ยสามตัวเนี่ยคือจะไวใกล้ๆกัน แต่ตัวเนี้ยจะไวสุดรองลงมาก็จะเป็น TY แล้วก็จะเป็นฮาโลวีนนะตัวนี้ก็ S นะครับ แล้วก็ตัว 104 ผมก็ยังให้ S บวกนะครับ ส่วนตัวลองดิผมให้ S แล้วก็ตัว 99 ผม A บวก แล้วก็ตัว 98 เชียร์เป็นแค่ A เนี่ยก็จะเป็นเซตนี้เลยเตโอนะครับ ก็ 2 ร่างเนี่ยเล่นได้ทั้ง 2 ร่างเลย แต่ร่างนี้จะสุดกว่านะครับ นี่ครับร่างนี้จะสุดกว่า ตัวต่อไปก็จะเป็นเบลได้ตัวนี้มันก็เป็นแบ็กซ้ายตัวเล็กครับ ตัวนี้เป็นสายแบบสายบุกนะ ตัวนี้ก็เชียร์แค่ A นะครับ แล้วก็จะเป็นกิมาโดทั้ง 3 ร่างกิมาโดจะเป็น แบ็กซ้ายที่เหมาะกับคนที่เล่นหลัง 5 ครับ เพราะว่าตัว Ultimate กับตัวเนี่ยมันค่อนข้างเลี้ยงบอลแล้วก็ส่งบอลดีแล้วก็skill move 4ดาวด้วยนะครับ แต่ถ้าเล่นหลัง 4 ผมเชียร์แค่ A บวก แต่เล่นหลัง 5 ผมให้ S เลย ถ้าเล่นหลัง 5 นะผมให้ S เลยตัวนี้นะครับ เพราะว่าการส่งบอลการเลี้ยงแล้วก็บวกกับ skill move แล้วก็ความคล่องแคล่วด้วยครับ ถ้าเล่นหลัง4เนี่ยมันตัวเล็กมากครับ ตัวเล็กมากแต่มีความไวอยู่นิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ A บวก ส่วนตัวนี้เชียร์เป็นแค่ A นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นแบ็กซ้ายนิวคาสเซิลตัวนี้เชียร์A ครับ แล้วก็ตัวนี้ตัดไปเลย B แล้วก็จะเป็นแบ็กซ้ายเพชรในตมตัวนี้ยังเชียร์แค่ A บวกนะสำหรับคนงบน้อยนะครับอาเก้ตัวนี้work rate กลางสูงแต่ตัวใหญ่วิ่งไม่ไหวครับค่อนข้างที่จะช้านะครับ แล้วก็จะเป็นแบ็กซ้ายปอดมัดนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะตัวใหญ่แล้วมีพลังแฝงใน tackle นะครับ แต่ OVR บวก4ด้วยนะจริงๆนะครับแต่ตอนนี้มันไม่มีให้แลกละตัวนี้ตัวฟรีตัวนี้ผมให้ A บวกนะครับแล้วก็จะเป็นแบ็กซ้ายของกิจใหม่ตัวนี้ออกไปเลยครับคาคาแซกกลางเนี่ยโคเลยแล้วก็ลูคัสดีตัวนี้ได้แค่ไวกับคล่องเฉยๆตัวนี้แค่ A นะครับแล้วก็จะเป็นคาคาเซอะไรเนี่ยครับจะเป็นแบ็กซ้ายของเอมโปลีนะคาคาเซ่นะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างเยอะวิ่งช้าแต่พลังเกมรับ104ตัวนี้เชียร์แค่ A บวกนะครับตัวต่อไปก็จะเป็นฮาโตะนะที่มี speed แล้วก็พลังเกมรับคือโคตรเยอะแล้วก็ work rate ดีด้วย work rate กลางสูงแต่ข้อเสียเลยคือพลังงานมันน้อยก็ถ้าเกิดมันวิ่งทั้งเกมอะผมว่าหมดสามารถเล่น CB ได้แล้วก็ผมว่าเหมาะกับหลัง3แล้วก็แบ็กซ้ายก็เอามายืนได้แต่พลังงานแบ็กซ้ายก็สำคัญนะเพราะว่าเราอะต้องเจอปีกขวาค่อนข้างที่จะบ่อยนะสำหรับแบ็กซ้ายตัวนี้แม่งวิ่งไวโคตรโคตรแล้วก็พลังเกมรับคือเยอะกว่าเตโอด้วยครับก็คือรูปร่างเนี่ยคือ meta แน่นอนก็ผมให้แค่ S นะเนี่ยก็เทียบเตโอได้อยู่ครับแต่ถ้าเอาครบเครื่องจริงเตโอครบกว่าเนี่ยพลังงานมัน stamina มันค่อนข้างที่จะสำคัญสำหรับตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับตัวนี้ผมเชียร์ S นะครับ แล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นโรเบโตคาร์ลอสนะครับโรเบโตคาร์ลอสเนี่ยก็จะมีร่าง103 99 104 107 107 104เนี่ยแล้วก็ร่าง 99เนี่ยจะเป็น work rate แบบสูงๆนะครับส่วนร่าง103จะเป็นแบบ work rate แบบกลางๆนะครับตัวนี้ก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะครับตัวใหญ่เนี่ยจากที่ผมสัมผัสมาคือวิ่งไวมากแล้วก็ลูกกาอากาศในจังหวะเตะมุมผมว่า AI มันปรับใหม่แล้วไม่ค่อยยืนตรงกลางแล้ว มันจะเบี่ยงออกแค่ด้านข้างครับส่วนใหญ่ครับบางทีมันก็ยืนอยู่มันจะไม่ยืนอยู่เสาแรกแล้วตอนนี้นะตอนนี้ที่ผมลองนะครับโรเบโตคาร์ลอสตอนนี้ไม่ค่อยยืนอยู่เสาแรกตัวนี้ค่อนข้างที่จะดีแล้วครับตัวนี้ผมเชียร์ S บวกเลยส่วน104เนี่ยผมให้แค่ S นะครับแล้วก็103ตัวนี้ผมก็ยังให้ S อยู่นะครับส่วนตัว99เนี่ยเชียร์เป็นแค่ A บวกนะสองตัวนี้ผมให้ S เลยแต่ถ้าเลือกโรเบโตคาร์ลอสจริงๆผมว่า104ดีกว่านะครับเพราะว่า work rate กำลังสวยอยู่ขึ้นสุดลงสุดอะไรเงี้ยแต่ตัวนี้มันจะยืนแบบกำกำกึ่งกำกำกึ่งกึ่งนะครับยืนแบบ work rate กลางๆนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นตาลาฟิโก้ตัวนี้จะเป็นแบ็กซ้ายสายเกมรับนะครับมีพลังแฝงเนี่ยแต่เกิน work rate กลางศูนย์ข้อเสียเลยคือไม่ได้ไวมากขนาดนั้นนะครับแต่เกมรับไว้ใจได้อยู่ตัวนี้ก็เชียร์เป็นแค่ A บวกใครที่หาแบ็กซ้ายแบบเกมรับแบบแน่นๆตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับสำหรับแบ็กซ้ายลียงนะครับตัวต่อไปก็จะเป็นโซนแบ็กซ้ายวิ่งไวแล้วก็พลัง stamina น้อยก็จะเป็นแบบน้องๆฮาโตะแล้วตัวนี้ก็จะมีโมจิก้าโรบินสันพวกนี้วิ่ง110กันหมดเลยครับแล้วก็นูโน่ตาวาเลสตัวนี้คือวิ่งไวหมดเลยนี่ครับก็จะเป็นโซนตัวแบ็กซ้ายวิ่งไวพลังงานน้อยก็ข้อเสียเลยผมว่าพลังงานน้อยแต่โดยรวมแล้ว3ตัวนี้แม่งวิ่งไวกันหมดเลยนะครับก็ยังน่าเล่นอยู่ตัว นูโน่ตาวาเลสผมก็ยังเชียร์เป็นแค่S นะครับตัวนี้วิ่งไวโคตรโรบินสันกับโมจิก้าผมให้แค่ A บวกนะเป็นแบ็กซ้ายขวาสายความไวสูงนะครับ แล้วก็จะเป็นแบ็กซ้ายของอินโดนะตัวนี้หาซื้อยากครับผมว่าปล่อยให้พวกพี่ๆอินโดเขาจัดการดีกว่าโดยรวมแล้วก็ยังแค่ A บวกตัวนี้นะครับ A บวกนะครับแล้วก็จะเป็นในโซนของกวาดิโอนะครับกวาดิโอก็จะมี3ร่างก็คือกวาดิโอเนี่ยเกมรับเหนียวแน่นโดยเฉพาะร่าง102แต่เล่นจริงๆในเกมผมว่าบังคับยากวิ่งตามกองหน้าเนี่ยค่อนข้างที่จะเต่าเลยครับตัวนี้ก็เล่นยากเหมือนกันตัวนี้ A บวกนะครับ2 ส่วนร่างนี้แค่ A แล้วก็ร่างนี้ A นะครับแล้วก็จะเป็นเดวี่จะเป็นแบ็กซ้ายที่น่าเล่นมาก speed อยู่ที่120พลังเกมรับอยู่ที่100นิดๆก็จะเป็นแบ็กซ้ายผมก็ยังให้เจน S นะครับข้อเสียเลยผมว่าเป็นเรื่องของเกมรับมันไม่แน่นเท่าเตโอแต่ก็อยู่ใน tier S นะครับก็ถ้าเลือกระหว่างนูโน่ตาวาเรสกับเดวี่ผมว่าเลือกเดวี่ดีกว่าเดวี่แม่งตัวใหญ่กว่านะครับแล้วก็เบียดดีนะครับแล้วก็นูโน่ตาวาเรสแต่พลังงานมันน้อยแต่มันวิ่งไวโคตรๆนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นเนี่ยเบลดี้แบ็กซ้ายของบาซ่าตัวนี้ก็มีความไวสูงนะครับ OVR 105 ก็ยังอยู่ในโซนของนูโน่ตาวาเรสตัวนี้ผมก็ยังให้ S อยู่นะครับเรื่องของความไวนะครับข้อเสียเลยคือพลังงานเนี่ยตัวใหญ่แบ็กซ้ายเนี่ยพวกพลังงานน้อยแม่งมันจะวิ่งไวครับเช่นโรบินสันโมจิก้าฮาโตะนูโน่ตาวาเรสเบลเด้เดวี่เนี่ยพวกเนี้ย พลังงานมันน้อยมากแต่วิ่งไวทุกตัวนะครับแต่เดวี่ผมว่าเดวี่ไวรองจากฮาโตะนะครับตัว2ตัวนี้คือไวเลยแล้วก็เทียบกับเตโอได้เลยนะครับตัวต่อไปครับก็จะเป็นแบ็กซ้ายตุดกาดนะตัวนี้ก็ พลังเกมรับได้รูปร่างสูงใหญ่แต่ข้อเสียเลยคือวิ่งช้าตัวนี้ก็แค่ A แล้วก็จะเป็นแบ็กซ้ายอินเดียตัวนี้ A ครับ A พอครับให้พวกพี่ๆอินเดียเล่นดีกว่าพลัง 9999 หมดเลยครับแล้วก็ตัวเล็กมากเป็นชื่ออะไรไม่รู้มิชาร่าอะไรเงี้ย ตัวต่อไปจะเป็น คูคูเรย่าตัวนี้ผมก็ยังเชียร์แค่ A บวกนะ A ธรรมดานะสำหรับ2ร่างเลยคูคูเรย่ายังไม่ไหวครับตัวนี้นะตอนนี้ยังไม่ไหวนะยังไม่น่าเชียร์นะครับแล้วก็จะเป็นแบ็กซ้ายที่สมดุลมากครับตัวนี้ถนัด2เท้าด้วยนะครับแล้วก็ work rate สูงๆแล้วก็ skill move 4ดาวแล้วก็เล่นเกมรับเกมรุกสบายๆตัวนี้ก็ยังเชียร์เป็น S นะครับ แล้วก็จะเป็นแคปเดวิยาตัวนี้ตัวสูงใหญ่ speed ต้น110ก็คือพลังเกมรับแล้วก็เรื่องของการเล่นในเกมก็เบียดดีเพราะว่ารูปร่างค่อนข้างที่จะตัวใหญ่ตัวอ้วนหนัก70กว่านะครับตัวนี้ก็เชียร์เป็น A บวกนะครับแล้วก็จะเป็นเจ้าคาเซโลก็ถ้าเจ้าแนะนำให้เล่นร่าง103ดีกว่าร่าง101คือเต่ามากๆครับตัวนี้ถ้าเกิดเล่นผมว่าเล่นร่าง103ดีกว่าตัวนี้ก็พลังแฝงครบเหมาะกับคนที่เริ่มต้นที่จะทำทีมหาแบ็กซ้ายราคาไม่แรงมากสำหรับเจ้าบลงดอได้ OVR เยอะเนี่ยตัวนี้ก็เชียร์แค่ A บวกส่วนตัวนี้คือเต่ามากครับตัวนี้ A นะครับแล้วก็จะเป็นแอชิโครสองร่างนี้คือดีเรื่องของความไวแล้วก็พลังเกมรับแล้วก็พลังแฝงใน tackle ก็คือเกมรับเหนียวแน่นแอชิโครตัวหิมะยังเชียร์เป็น S อยู่นะครับแล้วก็ตัวตู้เกมเชียร์เป็น A บวกนะครับข้อเสียเลยคือลูกอากาศอย่างเดียวนะครับแล้วก็จะเป็นเมนดี้ตัวรองตัวนี้ก็ยังเชียร์เป็น A บวกนะตอนนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะน่าเล่นอยู่นะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะน่าเล่นอยู่โดยรวมแล้วก็จะไปที่ลิซาลิซูก็จะเหมือนในกิมันโดครับแต่ลิซาลิซูจะเกมรับค่อนข้างจะเหนียวแน่นกว่านะครับลิซาลิซูผมเชียร์ A บวกนะครับแล้วก็เอสตูบินนาตัวนี้เป็นแบ็กซ้ายที่ work rate กลางสูงแล้วก็ความไวอยู่ในระดับที่กลางๆพลังเกมรับอยู่ในระดับที่กลางๆแต่โดยรวมแล้วยัง ยังน่าเล่นอยู่ยังเชียร์เป็นแค่ A บวกนะครับเพราะว่ามันเติมไม่ค่อยสูงนะครับแล้วก็จะเป็นแซมบอตต้านะครับตัว 99 กับตัว 106 ก็ซัมบอตต้าเนี่ยเกมรับเหนียวแน่นก็จะข้อเสียเลยคือเรื่องของความไวที่จะไม่ไวพวกสู้แบบแบ็คต่างๆนะครับพวกเตโอโรเบโตคาร์ลอสเนี่ยจะไวไม่สู้นะแต่เกมรับไว้ใจได้ครับส่วนตัวนี้คือไม่ไหวแล้วตัวนี้คือช้ามากเต่ามากตัวนี้เชียร์แค่ A ส่วน 106 เนี่ยผมเชียร์เป็นทาง S เลยครับ S บวกเลยแล้วก็จะเป็นดิบาโคครับเป็นแบ็กซ้ายตัวหนึ่งที่เล่นได้แบบชิวๆเลยครับก็มีดิบาโค105 กับ 104 เนี่ยใกล้ๆกัน แล้วก็ตัวเนี้ยเชียร์เป็น A บวกนะครับก็เป็นมีพลังแฝงค่อนข้างที่จะเยอะเหมาะกับทุกโหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปิดบอลการเล่นเกมรับตัวนี้ผมก็ยังเชียร์เป็น 105ผมเชียร์เป็น S นะครับแล้วก็ตัวนี้ผมก็เชียร์เป็น S นะ105 104 105 104ก็ยังเชียร์เป็น S ส่วนตัวเขียวเนี่ยเชียร์เป็น A บวก A บวกนะครับแล้วก็อาคูน่าตัวนี้ก็จะเหมือนคล้ายๆดิมาโคตัวนี้ผมก็ยังเชียร์เป็น S นะครับแล้วก็เรื่องของรูปร่างเนี่ยผมว่าเหมาะสมเล่นได้สบายจริงๆทรงแบบดิมาโคเหมือนกันเปี้ยเลยครับตัวนี้ก็เล่นได้แบบสบายชิวๆอาคูน่านะครับก็โดยรวมแล้วก็แบ็กซ้ายที่ดีที่สุดในเกมผมว่าเนี่ยสี่ตัวเนี่ยผมว่าโอเคแล้วก็ฮาโตะเนี่ยอาจจะเสียบขึ้นมาอย่างนี้ได้ครับเนี่ยครับฮาโตะนะครับเพราะว่าฮาโตะเนี่ยพลังงานมันน้อยมากแต่มันวิ่งไวแล้วก็เกมรับแบบเหนียวแน่นข้อเสียเลยคือพลังงานมันน้อย stamina แค่70กว่าเองนะครับก็น้อยกว่าโยนครับอ่ะเอาง่ายๆครับน้อยกว่าโยนครับน้อยกว่าเมสซี่เนี่ยผมว่าถ้าเจอ RW วิ่งสับขาต่อไข่วิ่งทั้งเกมเผาอยู่แบ็กซ้ายเนี่ยผมว่าหัวแดงนาทีครึ่งหลังนาทีที่60หัวแดงก็วิ่งไม่ไหวแล้วครับวิ่งตามไม่ทันแล้วครับถ้านักเตะเราหัวแดงนะครับก็ยังผมก็เลยตัดให้ลงมาอยู่ประมาณ S นี่ครับเนี่ยครับมันยังไม่ได้ครบเครื่องขนาดนั้นมีข้อเสียแบบ ถ้าเกิดลดพลังเกมรับแล้วเพิ่ม stamina มันให้ไปมาสัก85ผมว่า S เลยนะเนี่ยลดพลังเกมรับมาสัก10ก็ได้ครับเพราะว่าความไวเนี่ยมันได้อยู่แล้วก็มีประมาณนี้ส่วนถ้าเป็น S เนี่ยถ้าน่าเล่นสุดผมว่าเนี่ยซาอาโตะแล้วก็เตโอดิมาโคอาคูน่าเนี่ยผมว่าน่าเล่นเมนดี้อย่างเงี้ยครับเนี่ยน่าเล่นส่วนเดวี่เนี่ยพวกนี้มันได้แค่ไวแล้วก็เบลดี้เนี่ยพวกนี้ได้แค่ไวเฉยแต่เรื่องของ stamina ก็เป็นสิ่งสำคัญครับก็เนี่ยข้อเสียและ stamina ครับก็แบ็กซ้ายจริงๆต้องอึดหน่อยครับเพราะว่าเราเจอปีกค่อนข้างเยอะแต่ถ้าใครเล่นแผนที่มี LM RM อย่างเช่น 442F 442 Holding 4231Y อะไรเงี้ยผมว่าจัดได้หมดเลยนะทั้งฮาโตะแล้วก็เดวี่นูโน่ตาวาเลสเบลดี้เนี่ยถ้าเรามี LM อ่ะแบ็คมันจะเติมไม่ค่อยสูงผมว่าเล่นสบายพวกฮาโตเดวี่อะไรพวกนี้เล่นสบายมากๆนะครับส่วน A บวกเนี่ยสำหรับงบน้อยเนี่ยก็จัดได้เลยส่วน A เนี่ยคือน้อยเข้าไปใหญ่ B เนี่ยตัดไปเลยเลยครับไม่ไหวก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับการจัด tier list ในตำแหน่งแบ็กซ้ายล่าสุดนะตอนนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ